โอ้โหทำไมผมหงอกมันเยอะอย่างนี้คันจังเลย ทำอะไรก็ไม่หาย น้ำพริกน้ำพริก ตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมร้านเปิดใหม่ถ้วยละห้าสิบบาทเอง
หนูไม่มีเงินสักบาทเลยพี่พร
โอ้ยงั้นเอาอย่างนี้มาถอนหงอกให้พี่พี่ให้เส้นละบาทตัวนั้นแหละน้ำพริกตัวนั้นแหละคันคันเป็นยังไงบ้างได้กี่เส้นละ
สิบเส้นแล้วพี่พร
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจี้ไม่เห็น
โอ๊ยหงอกไปไหนหมดวะเนี่ยเหลือแต่ผมดำจะถึงห้าสิบเส้นไหมเนี่ยรู้แล้ว
ได้กี่เส้นแล้วน้ำพริก
เก้าสิบเก้าเส้นแล้วพี่พรงอกเยอะมาก
ฮะเก้าสิบเก้าเส้นโอ้ยไม่น่านะพี่คันถอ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 นเอาให้หมดเลยเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
เจ๊มา
อย่าบอกนะว่าอู้งานแล้วมาถอนหงอกกันอยู่นี่
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีหงอกก็เอาแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลไปใช้จะไปถอนให้มันเสียเวลาทำไม
ค่ะเจ๊ค่ะค่ะ
เดี๋ยวพี่พรเมื่อกี้หนูถอนได้สองร้อยเส้นจ่ายเงินมาเลยสองร้อยบาท
ฮะสองร้อยเลยเหรอ
ถอนแล้วก็ทิ้งกันมั่วแบบนี้เดี๋ยวนะไหนบอกถอนงอกแล้วทำไมถึงมีแต่ผมดำ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยผีหลอก อย่าหลอกหนูเลยหนูกลัวแล้ว
เสร็จฉันแน่
หนูกลัว
ไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
เฮ้ยนี่มัน
ผี
ผีแวมไพร์
แกเป็นผีฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แถวนี้มันเป็นที่ของข้าข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้วถ้าแกอยากหลอกก็ไปหลอกที่อื่นไป โอ้ยวันนี้ไม่ได้หลอกคนเลยเพราะไอ้ผีแวมไพร์นี่แหละ ไล่ก็ยังไม่ไปอีกบอกแล้วไงแถวนี้ข้าเป็นเจ้าถิ่นไป
ยายปอบมันเป็นผีฝรั่งมันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ จริงด้วย
ข้าว่าให้มันอยู่กับเราก็ดีนะเวลาหลอกคนจะได้น่ากลัวขึ้นอีก
ก็ดีนะผีปอบผีตานีผีแวมไพร์
ผีหลอกแม่ผีหลอก ออกไปนะออกไปนะผีแวมไพร์เป็นผีฝรั่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแม่
เดี๋ยวนะเอาไปว่าออก go แปลว่าไป เอา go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  กุ๊บกิ๊บแม่ไปเจอแอปนี้มาแอป ไฟว์ วัน Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะหนูจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากๆเลย
ครูจะดุกว่าผีไหมแม่
ไม่เลยลูกครูที่นี่ใจดีมากเขาอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กมาแล้วกว่าหนึ่งร้อยชั่วโมงแถมมีครูให้เลือกมากกว่า สองหมื่น คนที่สำคัญหลักสูตรออกแบบให้เหมาะกับช่วงวัยเรียนสนุกมีเกมมีสติกเกอร์ตกแต่งภาพเรียนสนุกไม่มีเบื่อแน่นอน
แม่จะให้หนูเรียนเหรอ
ใช่หนูจะได้เก่งภาษาอังกฤษเวลาผีแวมไพร์มาหลอกเราเราจะได้คุยกับมันรู้เรื่อง
จริงด้วยแม่
ไฟว์ วัน Talk ดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรีหนูลองทดลองเรียนดูก่อนนะว่าชอบไหม
โอเคค่ะแม่
Want to go somewhere else this time?
Of course, city tour can be really fun.
Yes, okay, very good, very good.
In Australia.
Very good. In Australia.
New York.
Yes, where?
U S.
Where is New York? In U S.
Get out.
Get out แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าออกไปไงแม่
เอ้าไม่ใช่ out go หรอกเหรอ กุ๊บกิ๊บผีมาอีกแล้วลูก
อื
เสร็จฉันแน่
Get out! Get out of my house right now! My mom and I are good people. We've never hurt you. Please don't hunt us.
I want to be friends with you. You can speak English just like me.
Sure, I learned from the five one Talk app.
Wow! Can you be friends with us, the ghost?
Sure, if I be friends with you, don't haunt us.
Absolutely, darling.
พูดอะไรกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สงสัยเราต้องโหลดแอป ไฟวันทอล์กมาเรียนกันแล้วล่ะ หนูจ๊ะยายอยากได้น้ำหอมไปเป็นของขวัญวันเกิดให้หลานสาวน่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายอยากได้น้ำหอมตัวไหนเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
แต่ที่นี่มีแต่น้ำหอมแพงๆนะคะยาย
ไม่เป็นไรลูกแพงเท่าไหร่ยายก็จะซื้ออันนี้แพงสุดแล้วใช่ไหมในร้านนี้ยายขอทดลองได้ไหม
พี่พีคไม่ได้นะน้ำหอมตัวนี้มันแพงมากเลยนะคะมันไม่มีตัวทดลอง
ไม่เป็นไรหรอกชมพู่ให้ยายแกทดลองไปเลย
เอองั้นไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันหรอกยายซื้อเลยแล้วกัน
ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ
เออยายลืมกระเป๋าตังค์นะลูก
นั่นไงเห็นไหมพี่พีคหนูบอกแล้วแกไม่มีตังค์จ่ายหรอกพี่ต้องรับผิดชอบนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยายออกไปเอาตังค์ที่รถแป๊บนึงนะ
ยายเอาน้ำหอมออกไปด้วยทำไมพี่พีครับผิดชอบเลยนะหนูจะโทรหาเจ๊
ชมพู่พี่พีคมีปัญหาอะไรกันบอกเจ๊มาสิ
ก็พี่พีคอะค่ะเจ๊ให้ลูกค้าเอาน้ำหอมออกไปโดยที่ยังไม่จ่ายตังค์
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่พีค
แกแค่ลืมกระเป๋าตังค่ะเดี๋ยวแกก็กลับมาจ่าย
แกไม่กลับมาจ่ายหรอกค่ะเจ๊สภาพแกจนก็จน
ชมพู่หยุดนะอย่าดูถูกลูกค้าแบบนี้
ยายมาจ่ายค่าน้ำหอมจ้ะลูก
อ้าวยาย
ฮะยาย
ยายจะมาทำไมไม่บอกหนูก่อน
ยายตั้งใจจะมาตรวจดูพนักงานที่หลานรับมา แล้วยายก็ได้คำตอบแล้ว
ต่อไปนี้จำไว้นะชมพู่อย่ามองคนที่ภายนอก
เหลืออยู่ในบัญชีสองล้านฝากเข้าไปหมดนี่เลย
แม่ค้าชุดนี้เท่าไหร่คะ
โอ้ยไปก็มีติดอยู่สองเก้าเก้าชุดนั้นน่ะสองเก้าเก้า
ลองได้ไหมคะ
โอ้ยจะทำอะไรก็ทำไปเถอะไปจะทำอะไรก็ทำไป
อุ้ยสวยมาก เหมาะกับใส่ไปทะเลเลย แม่ค้าชุดนี้สวยมากเลยลดได้ไหม
สองล้านเงินสองล้านฉัน เฮ้ยวุ่นวายว่ะคนยิ่งหัวเสียอยู่จะใส่ไปไหนก็ไปเลยไปเอาไปเลย
สองเก้าเก้าให้เลยเหรอคะ
เออเอาไปเลยไปจะไปไหนก็ไปอย่ามากวนโอ้เฮ้ยสองล้านฉันเฮ้ยสองล้านของฉันตายแล้วตายแล้ว
งั้นไปแล้วนะคะ
อะไรวะ สองล้านหมดเกลี้ยงเลย
เจพร
ฮะคุณนายนก
ที่นัดกันไว้ว่ายังไง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
เออคุณนายคะขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
หยุด เก็บของแล้วก็ออกจากร้านนี้ไป
ฮะ
ขอบพระคุณสำหรับ หนึ่งพัน ออเดอร์ค่ะเดี๋ยวเจ๊จะรีบจัดส่งให้พรุ่งนี้เลยนะคะ
เจนิวสวัสดีค่ะ
พี่พร
ร้านพี่เจ๊งแล้ว ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีงานทำขอกลับมาทำงานกับเจ๊ได้ไหม นะคะเจ๊ช่วยพี่หน่อยนะคะพี่แก่แล้วไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหนสงสารพี่เถอะนะคะ
พี่พรเคยทำงานกับนิวมานานและนิวก็รักและหวังดีกับพี่พรมาก แต่สำหรับตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะ ในวันที่นิวลำบากแล้วไปขอความช่วยเหลือ พี่พรไม่มองนิวแม้แต่นิดเดียว นิวจำวันนั้นได้ดีค่ะ
พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆค่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เชิญค่ะ คนจะทำมาหากินไม่อยากเสียเวลาฟัง
ฉันจะทำยังไงดี บ้านก็ไม่มี เงินก็ไม่มี
นิวเธอทำรายงานวิชาฟิสิกส์เสร็จหรือยัง
อืมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลย
เฮ้ยให้โล่งใจหน่อยเราเราเป็นห่วงเธอมากเลย เรากลัวเธอจะทำไม่เสร็จน่ะ รอบนี้เป็นการเก็บคะแนนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าไม่มีงานส่งอ่ะอาจจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยแหละ
โอ้ย รู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
สงสัยเมื่อคืนเราจะทำรายงานดึกไปหน่อยน่ะ เธอช่วยไปซื้อหงไทยอยู่มินิมาร์ทให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวรีบซื้อให้นะ
แกไม่มีวันได้ส่งงานหรอกนางชมพู่
นิวหงไทยมาแล้ว ฉันเลือกเป็นหงไทยสูตรสองมาให้ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเข้มข้น ดมแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายดีเลยนะ
เด็กๆ ได้เวลาส่งงานฟิสิกส์แล้วนะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เล่มนี้ก็ไม่ใช่แล้วงานฟิสิกส์เราไปไหนอะ
อันนี้งานของหนูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะครูพร
เก่งมากจ้ะนิว เอ้า แล้วของชมพู่ล่ะ
สมุดหนูหายค่ะครูพร
ฮะกำหนดส่งวันนี้วันสุดท้ายนะชมพู่
หนูขอโทษค่ะครูพร หนูขอกลับไปดูที่บ้านก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาส่ง
ไม่ได้ครูแจ้งไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ครูคะแต่ว่า
เห็นแก่ว่าเธอเรียนดีมาตลอด งั้นคราวนี้ครูจะอนุโลมให้เข้าสอบได้แต่คะแนนฟิสิกส์ครูจะหักห้าสิบคะแนน
ครูพรค่ะครูพรทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะชมพู่ ดมหงไทยก่อนนะจะได้สดชื่น
เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้า คิดถึงนะ ตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับคนจริงของพี่
พี่พรวันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะ หลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลง ฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน เค เอฟ ซี
ตังค์แม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดิ
โอเคโอเคจะได้ได้ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะ พี่พรหนูขอยืมเงินสักห้าร้อยได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน เค เอฟ ซี ตังออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฮึ ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าวพี่มิทิน
กุญแจรถพี่หายเดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลย
ตายแล้วแล้วพี่ไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเงินมาพี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆ
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พรหนูลางานครึ่งวันนะจะพาลูกไปหาหมอ ไปลูกไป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 
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พรวันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
ตั้งแต่เธอแต่งงานแล้วก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยสมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัวอยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พรพี่พร พี่พรเป็นยังไงบ้างโหตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาได้ยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
หืมทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูกเดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูกทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ไอ้ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยงอืมกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลยคุณป้าคะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
อือหือหอมจังเลยสะอาดด้วยข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก Hashtag Easy Happy Sweet
ไปรถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันปะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่าการมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง
เจ๊ครับผมมาสมัครงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสมัครกี่คน
สองคนครับเป็นพี่น้องกันครับ
ถ้าทางบ้านนอกเดือดๆด่านะจะมาทำงานร้านไฮโซแบบนี้ได้หรอ
ใจเย็นใจเย็น
อย่าดูคนที่ภายนอกที่เจ๊
เอาเอาเอาลองทำดูให้ทดลองงานสามวันนะถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ขอบคุณมากครับเจ๊
ครับ
มิทีนโจ๊กเกอร์ขนของไปขึ้นรถให้ลูกค้าสิบลัง
ครับเจ๊
ครับ
โอ้ยหนัก เหลืออีกสองลังกินน้ำก่อนแป๊บนึงหิวน้ำมากเลย
เฮ้ยเจ๊มา
โจ๊กเกอร์ นั่งทำอะไรอยู่อู้งานเหรอถ้าไม่ไปรีบขนของ
เออผม
ไม่ต้องหรอกพี่จ็อกเกอร์ผมขนเสร็จแล้วไม่ต้องหรอกเหนื่อยมากเลย
อย่าให้เห็นนะว่าอู้งานอีกโจ๊กเกอร์
ไอ้มิจีนกับข้าวเราอยู่ไหนเที่ยงแล้วนะ
อยู่ในกระเป๋านี่
กับข้าวอะไรนี่มันขนม
ก็ใช่ขนมจิงโจ้
จิงโจ้อะไรเนี่ยนี่มันไดโนเสาร์เนี่ยนี่
นี่จ็อกเกอร์ดูนะผมจะกินไดโนเสาร์ให้ดู อืมกรอบอร่อย
พี่หิวข้าวมิทีนอย่าบอกนะว่าเอาแต่ขนมมาเนี่ย
อืมกินเลยกินเลย ขนมไดโนเสาร์ไดโนพัท
อืมอร่อยมากเลย มิทีนเอาขนมมากินในร้านเดี๋ยวเจ๊ก็ว่าเอาหรอก
ก็มันอร่อยหยุดกินไม่ได้ขนมไดโนพักกรอบอร่อยไม่มีสูญพันธุ์
มดขึ้นใครเอาขนมมากินในร้าน โจ๊กเกอร์อีกแล้วนะบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาขนมเข้ามากินในร้านเห็นไหมมันมดขึ้นหลายเรื่องแล้วนะอย่าให้ถึงขั้นที่ฉันต้องไล่เธอออก
เจแนะนำสีผมให้หน่อยอยากได้สีแดงสด
สีแดงสดใช่ไหมอ๋อ ได้ได้ได้ นี่ค่ะลูกค้าเบอร์ เอ ยี่สิบสาม สีแดงสด
ต้องฟอกไหมนี่ ไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย
ตัวนี้เขาเป็นแม่สีไม่ต้องฟอก ย้อมแล้วก็ติดเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปลองดูก็ได้ เจ๊อยากทำสีผมสีชานมแนะนำให้หน่อย
สีชานมอ่ะมันต้องฟอกนะ มันติดยาก
ไม่เอาไม่อยากฟอกกลัวผมเสีย เอาสีใกล้เคียงก็ได้
ถ้าไม่ฟอกก็มันจะได้ไหมล่ะสีผมชานมน่ะ
ร้านเขาจะทำให้ฉัน
ไม่มีร้านไหนก็ทำสีผมให้พี่แล้ว เปลี่ยนทุกอาทิตย์ขนาดนี้
ไม่เป็นไร ฉันทำเองก็ได้ เจ๊ไปเอามาให้หน่อย
โอเค โอเค เดี๋ยวเจ๊จัดให้ นี่เลยถ้าไม่อยากฟอกนะ แนะนำเป็นตัวนี้จะปรับสีผมให้สว่างขึ้น แล้วน้องก็ตามด้วยสีนี้นะ แต่มันจะไม่ได้แบบชานมเป๊ะนะ เพราะว่าน้องไม่ยอมฟอกอะ่ะ
โอเคงั้นเอาคู่นี้แหละ
เดี๋ยวเดือนเนี้ยเจ๊มานั่งเคาน์เตอร์เนี่ยหนูทำสีผมไป สามสี่ รอบแล้วนะ หนูรู้ไหมว่าในสีผมเนี่ยมีทั้งแอมโมเนียไฮโดรเจนที่ทำให้ผมเสีย เจ๊สังเกตนะ หนังหัวหนูนะมันเริ่มแห้ง เริ่มคัน แล้วก็เป็นแผลแล้วด้วย เนี่ยดูซิทั้งผมก็ร่วง หนังหัวมันเหมือนจะเริ่มอักเสบแล้วนะ ระวังต่อไปอ่ะ อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้
ถ้าหนูไม่ทำเราก็ได้
สมหน้าไปกลับ